สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาหลง Channel นะครับผมพรุ่งนี้ไม่ซาแต่วันนี้ Channel นะครับผมแต่กะอยู่กับ
บางติว
ในวันนี้สมัยอย่าง
มากินหมูกระทะ
เย้ ร้านไหน
มา
ร้านอย่างนี้ร้านอย่างนี้
ร้านอย่าง ร้านพ้อยท์หมูกระทะ
ร้านไหนร้านครูไหน
ครูเราเนี่ย
มามามา
มา
มาเลือก
เอาอย่างคอมเมนต์มา
มีเนื้อซางเนี่ย
บอกมีแต่เนื้อหมูเอาไปสักวันนี้งบ
อ๋อ
1,000 วันนี้งบ 1,000อาหลงเลี้ยง
นี่งงนึกว่า กินหลายฮะ เฮ้ย
เอาอ่ะ เพิ่งสอบเสร็จนะครับวันนี้อ่ะ
นะสลองสลอง
ฉลองสอบเสร็จ อันนี้ด้วยไหมพี่
อันนี้เนี่ยมาแบบ
ไม่รู้เอาเลย ตอนนี้นะเน้นเนื้อไว้ก่อนอีกจานนึงแล้วค่อย
นี่ หลายอย่างนะเหรอ
สิหวาวไทยเนี่ย
หลายอย่างสามารถ
โอ้โห
321
200 320โอเคไป
โอเค
หมดแล้วค่อยมาเอาใหม่
นี่
โอ้โห
พรอย่าประทานนะ
ยังไม่ฮ้อน
เอาน้ำแข็งเนี้ยน้ำแข็งร้านเขาเย็นทุกก้อนอย่างแบบ
แบบนายอั๋นน่ะ สั่งน้ำแข็งไม่ต้องสั่งน้ำเดี๋ยวน้ำแข็งมันก็มันสิละลายเองแล้วเขาก็กินเป็นน้ำแล้วใส่เอ๊ะนายอั๋นว่า
นี่
ใส่ไอคิวนิดหน่อยนี่
นี่มันต้องสั่งอะไรน้ำ
บอต้องสั่งน้ำ
อัดน้ำแข็งละลาย
อันนี้ก็น้ำ
โอ้ยผม เข้ากะ แล้วไปเรียบร้อยเนาะจัดจานน้ำจิ้มอะไรกันน้ำจิ้มอย่างก็ น้ำจิ้มทะยานของสูตรทางร้านเขานะ
บอแมนน้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่ แล้วก็ มีอย่างแน่เฮา แต่กะพวกโค้กพวกนี้ผมบ่อยากโซ่นะเขาบ่ได้จ่ายเฮา
ขอเลยจ้ะ
แต่กับผักเส้น
นี่
นี่
มีสองอัน
นี่
ถ้าบอพอเดี๋ยวไปเอามาเพิ่ม
นี่ ข้าวกินบ่อีกกับไปตักเลยพี่เอ๋ยฮะเลี้ยงเองมาเนี่ย
แมนโอเค โอ้เสียหลงสัสๆนี่เสียโอ้บ่อยากสุดนะปานใดมา
เอ้ย มาบ่ต้องอะไร
เออ
ใส่เลย ไปดูดิ หอมหอม
เบิ่งไว้เบิ่งไว้
อืม เพิ่งสอบเสร็จอ่ะ มา ร้อน ร้อน
โอ้มีเนียมแล
หนึ่ง
เฮ้ยเขินว่ะ
เอาอย่าง
อะไรนี่เอาเลยบ่เอาเลยบ่กินน้ำนี่บ่
ไปได้ แซ่บอ่ะ
แซ่บแซ่บอาหลงเลี้ยงแซ่บกูอ่าน
นี่
บอกว่ากินเนื้อแล้วมันก็ต้องกินผักตามนะ
นี่
แบบมันต้องครบห้าหมู่นะ
โอ้
โอ้คือฮอตต้มไก่อยู่เฮือนเด้
ผักบุ้งแซ่บ
อาลงกินอยู่เปอร์เซ็นต์
ๆลงนะ มาเด้อพี่น้อง
ต่อต่อ
เพื่อสิได้กินแล้ว2-3 นาทีจะกินแบบเป็นปีๆ
อืม
ร้อน
คือเก่าคือเก่า
อืม
โอ้ฮ้อน
เฮ้ยบิน
อืม อืมโคตรฟิน
มาซน
นี่ ฮ้อนได้
เอาคอนเทนต์นี้
อืม
<laughs> ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับผมคือถ่ายร้านเนาะ
เอา อือหือโอ้ย ทั้งเหนียวนุ่ม
น้ำจิ้มราด อืม
เออเล่นละเล่นละของกินเล่นละ
<laughs>
เอ๊ะอย่าตัดออกเด้อ
ลูกว่า มันยังฮ้อนอยู่ อืม
อืม
อร่อยอร่อย
เส้นนี้ยังตกกว่าผมอีก ไม่ได้ตัก
มุก มุกอย่าง
จักยังวะ
ตามประมาณนี้ ปลาหมึก
กว่าสิซุป
แซ่บ
โอ้เอาตัวนี้ดีกว่า
อื ม
มีเนียมแร
เนื้อปลา เอาก่อนทอด พักให้มันเย็นนะ นี่ลูกดิบ
อืม
ๆพยายามลงคลิปทุกวัน อืม
ผักผักผัก
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง อืม
อืม
โอ้โห คำโคตรใหญ่ คำโคตรใหญ่ ฮอนฮอน ลวกปาก <laughs> แซวผู้สาว
เนื้อปลา
มาพร้อมแล้ว
อืม แต่ตะเกียบบ่เป็น ครับผม สำหรับที่กันมีเพียงส่ำนี้นะครับกับ กินหมูกระทะเนาะ
แมน
แซ่บๆค่ะเอากับเอาพอส่ำนี้ก่อน ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ครับเว้าบ่อยากดังปานใดก็เกรงใจคนในร้านเนาะกินในร้าน ไปครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย